มาไอตี้หกหกหกนี่เราเคยเล่นกับมัน และเราเคยยิงกับมันด้วย แล้วพี่เชาก็เคยยิงมันด้วย
<laughs>
แล้วมันก็เคยยิงพี่ด้วย ผมจำได้
เหมือนเรามีความแค้นกันนะ
นั่นนะผมก็ติดตามผมก่อนเลย <laughs> เราไม่ได้มีความแค้นต่อกันนะเราแค่เคยเล่นด้วยกัน
ระยะขนาดนี้กี่วิถึงจะร่วงถึงพื้น
ไม่ทันแล้วผมโดดลงมาแล้ว
ห้าวิอ่ะ
เอาแล้วขึ้นไม่ได้ด้วย
ใช่
ประมาณห้าวิสี่วิ
โอ้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวิ หกหกหกติดตามผมละได้ เดี๋ยวหกหกหกเดี๋ยวมึงเจอ พาพากลางร่มกลางอากาศเลยเนี่ยอันนี้ไหม
<laughs> ไม่
เอานี่อ่ะ งั้นไปไหนดี
เอาบ้านที่กูไปติดบั๊กใต้ถุนบ้านอะแล้วมึงต้องถอยรถมารับอะ
<laughs> หมู่บ้านไหนวะไอ้ไม่ใช่ฮาตีนเลยแถวนั้น หรือว่าแถวนี้
เออ
อย่าไปติดบั๊กอีกนะ หมู่บ้านไหนแล้วที่ผมติด
ไอ้ก็
เอ้ยไม่ใช่แบบนี้ดิแบบโน้นอีกแบบหนึ่ง
ไม่ใช่แมปนี้อีกแมปนึง
ไอ้ ใช่ไอ้แบบโน้นผมติดบั๊กอยู่ในซอก
แม่งเอ้ยอย่างฮา
<laughs> แล้วใครอ่ะ
ไหนอะ
สามคนข้างล่างพี่อ่ะใคร
ไม่รู้งัด จะเอาไง
ไอ้ไอ้เบอร์เขียวลงแล้วอ่ะ
งัดสิ
เบอร์ส้มอ่ะ เบอร์ส้มคือผมนี่ไอ้ไอ้เบอร์เบอร์ฟ้า เบอร์ฟ้าก็ลงแล้ว โอเค งัดก็งัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด โอ้โหแล้ววง วงไปฝั่งโน้นหมดเลย ไม่ไกลเท่าไหร่ งัดได้ มาละ สามคนเป็นอย่างน้อยนะ ที่ผมเห็นนะ
สามสามแล้วก็ไปลงอยู่ตรงนู้นอีก ส้วมติดแอร์
เฮ้ยดีนะ เย็น ฉ่ำเลย เวลาขี้จะได้เย็นกายสบายใจ เวลาเยี่ยวจะได้เย็นไข่สบายตูด ไม่มีสโคปอะไรเลยเหรอ บ้านะ ผมฟาร์มไปเดี๋ยวก็จะเอกันอยู่ดี เปลี่ยนไปพกลูกซองแทนดีไหมเนี่ย
แม่นขนาดนั้นเชียว
<laughs> ไม่ไม่แม่นพี่ระยะหวังผลไง นั่นไง เปิดแล้ว ผมดึงเพื่อน ผมดึงเพื่อน
โอ้ย โอ้โห ปืน
โอ้โห
เออมาดึงกูก่อน อ๋อเพื่อนดึงแล้วเพื่อนดึงแล้วไปดึงเพื่อนอีกคนนึง
บ้านนี้
ไอ้เหี้ยกูยิงมันก่อน มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
ผมลวงไปแล้ว
เออ
ลวงเลย คนสุดท้ายหมดแล้ว
หมด
เอ้ยเบอร์สาม หมดแล้วเพื่อน มาดึงหน่อย เร็วไอ้หกหกหกโอเคดึงละดึงละ เสียงอย่างกับรถถังบ้านะ รถถังที่ไหนจะมาวิ่งแถวนี้ นั่นไง
รถถัง
<laughs>
หึ หึ
ไม่มียาอยู่เออเอาดิยิงไม่มียาอยู่เอาดิ ดึงหน่อย ยิงไม่มียาอยู่เอาดิ <laughs> ไม่แปลกทำไมร่วงง่าย ไม่มียาขอไปหายาก่อน ไม่ไหว โอ้โหไม่มียา เอ้ยเอ้ยยาพันเอ้ยวงอีกเวนเอ้ย
ยาไม่มีจริงด้วย
ต้องมาใช้ยาพันอยู่เนี่ย Oh my god นี่มันแย่สุดๆไปเลยแย่กว่าที่ผมคาดเอาไว้อีก
ยาพันก็ไม่มี บา
แล้วมีแต่กระเป๋าเข้าวงอ่ะใช้ได้ไหมล่ะ ก็วงอยู่ไม่ไกลอ่ะเข้าวงได้อยู่แหละ แต่ไม่มียาเลยเนี่ยปัญหา เย้
ใช่
ใจ ว่าเขียวตุยไปแล้วสรุป
ใช่
ยายายา
ไม่มีจริงจังวะเดีย
เออยาเป็นในเวิร์ดอันนี้ ผมจะใช้กระเป๋าเข้าวงอะนะ
เออคือ ไม่ทันละโอเคข้างบนมีสองอันทั้งยาพันทั้งยาก้อนเลย
ดึงได้ไหมล่ะ
ดึงได้มั้ง
ขึ้นทางไหนอะ
โอ้ไม่ทันแล้วมั้ง
แล้วเข้าบ้านที่ไม่มีทางขึ้นซะด้วย เฮ้ยดึงดึง แล้ว
<laughs> ดึงไปเปิดประตู
<laughs> มันอยู่ข้างกันอ่ะ เฮ้ยผมทำไงอ่ะ
<laughs> เห็นไหม
แล้วดึงก็เปิดประตูเสียงอยู่ใกล้กันด้วย
เออ
แล้วเพื่อนไปหมดแล้วเหรอ
อ้าวไม่เหลือหรอก
เพื่อนตุยหมดแล้ว นะในเมื่อตุยหมดมา
อัดยาต่อ
อัดยา เข้าไปตายในวงเพื่อเป็นเกียรติและศักดิ์ศรี สรุปที่เพื่อนเราตายเพราะถูกยิงหรือว่าโดนวงอ่ะ
ถูกยิงถูกยิง
อ๋อ เราไม่ได้มีเวลาฟาร์มยาขนาดนั้นไง ต้องปะทะ เมืองใหญ่เลยเอ้ย เมืองใหญ่เลยของไม่มีอยู่แล้วเมืองใหญ่เลย หลังคาโกดัง อย่าบอกว่าที่นี่ไม่มีใครอ่ะ บ้านะ ที่นี่ไม่มีคนนะ พี่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครอ่ะ เงียบสุดๆไปเลยอ่ะ พี่ทำไมยังไม่จบอ่ะ ไม่มีใครในหมู่บ้านเนี่ยเซ็งเนี่ย ไม่มีใครมาให้ปะทะเลยหลังคาก็โล่งๆ
ใช่ไหม
นะ
ใช่ไหม
อะไร
นั่งหลบอยู่หลังหิน
ใช่ที่ผมส่องอยู่นี่แหละใช่ โดดออกไปละ แล้วแล้วมาอยู่บนหลังคากับคูณสาม
เออ หึ
มีคนนี่หว่า แต่มันไม่ยิงผมตั้งแต่แรกวะ
มึงอยู่บนหลังคาไงมันยิงไม่ได้
ผมก็อยู่ตั้งนานไม่ได้ยินเสียงวิ่งเสียงอะไรเลย ไรรถถังบ้านะมาวิ่งอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ไอความรู้สึกเหมือนรถถังจอดอยู่ข้างบ้านนี่มันคืออะไรวะ จอดแบบไม่ได้ข้างหรอก แต่ว่าห่างจากบ้านไม่กี่เมตรอะโผล่หน้าออกไปเจอกันอะ ปิดไม่ต้องเล่น
ได้เห็นโมเมนต์เพราะคำโวยวาย
เอ้า มันไม่ร่วงอะ